พามาเที่ยวร้านบ้านลูกอ๊อดนะครับ โอ้โห
<laughs>
ดูเจ้าของร้านเจ้าของร้านทำอะไรอยู่ครับครับ
ถ่ายกันอย่างนี้เลยแหละ <laughs> เราเดินถ่ายกันดื้อๆอย่างนี้เลยอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จ่า
สวัสดีครับ
ครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เปลี่ยนน้ำปลาตู้สุดท้ายแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
โอเคครับอ่ะ
เป็นงานที่เกลียดที่สุดแล้ว
เฮ้ย เราขายปลาแหม นะ
เออ
โอ้ยปลาเทวดาเพียบเลย นะ มีมีมีอะไรแนะนำไหมครับพี่จ่าวันนี้
มีอะไรแนะนำมั่งเหรอต้องถามต้องบอกว่าที่ร้านน่ะมันขายปลาเทวดาไง
ครับ อ่า
อ่าแล้ว
ก็แนะนำปลาเทวดา
เออเราก็ต้องแนะนำปลาเทวดาแต่ทีนี้ช่วงนี้เนี่ยปลาเทวดาที่มีสีพวกอย่าง
โอเค
Red Devil แดงๆ พวกนี้เนี่ยก็จะต้องบอกว่าหมดหมดเกลี้ยงเลย
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็เอ่อตอนนี้เหรอ อ๋อแนะเดี๋ยวขออนุญาตอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
ทางร้านเนี่ยจะเน้นขายเทวดาแล้วปลาที่สามารถเลี้ยงรวมกับเทวดาได้
เทวดาได้อ่า
แล้วทุกตัวจะต้อง
ครับ
เลี้ยงรวมกันได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเลี้ยงได้กับเทวดาแล้วพอไปรวมแล้วมันตีกันนะไม่ใช่
อ่า อ่า อ่า
เออ
ครับ
กัดกันได้แต่ห้ามฆ่ากัน
อ่า
อืม
เข้าใจได้จะเรื่อง
ซึ่งช่วงนี้มีปลาแพะแบบไซส์บิ๊กเบิ้ม
เออ นี่ เออไฮไลท์
เออ
ไฮไลท์ ไฮไลท์
จุลลี่จุลลี่อภิมหาโคตรยักษ์
โหโคตรใหญ่ ไอตัวนี้นะครับ ผมโดนไปแล้วหนึ่งตัวนะ เทียบกับนิ้วโป้ง เทียบกับนิ้วโป้ง นะครับ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ นะครับ สนนราคาเท่าไหร่คุยกับพี่จ่าเอาเอง
ครับ
นะครับ นะ อันนี้นะครับ จริงๆตัวนี้ก็ไฮไลท์ของร้านเหมือนกัน แต่หมดแล้ว นะตัวนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ
อืม ครับ
Red Devil เนี่ย ไม่รู้จะมีมาอีกทีเมื่อไหร่เหมือนกัน นะ
ร้านขายปลาแบบโอมากาเสะฮะ
ครับ
ว่า
อ่ะ โอมากาเสะยังไง
คือหาปลาอะไรได้ก็ขายอย่างนั้นน่ะ
<laughs> นะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้เอ่อ smoke ใช่ไหมพี่จ๋า
ใช่ smoke longfin
smoke longfin เป็น blue smoke
ใช่ครับผม
นะอ่าเป็น blue smoke longfin นะเชื่อง นะครับปลาร้านนี้นี่ค่อนข้างค่อนข้างจะเชื่อง แล้วก็กินดุเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ confirm โดย confirm โดยผมเอง นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นพีนอย
อ่าข้างบนเป็นอ่า Bulgarian
ไม่ใช่ เออ Bulgarian
อ่า Bulgarian green
อ่า Bulgarian green นะครับ แล้วก็มี half black longfin อยู่หนึ่งหน่วย
สองหน่วย
สองหน่วยเหรอ
อ่าอ่า
สองหน่วยสุดท้ายแล้วด้วย
เอ้ย
อุ้ยขายดีจริงๆนะจะหมดเลยนะ
ผมผมมันจะหมด
<laughs> อ่า อันนี้ตันโจ อันนี้ตันโจโหตันโจเล็กสวย
อืม
โหตันตันโจเล็กมีแต่สวยๆเลยจ้ะ
อืมใช่
เออ เนาะ
ชุดนี้เอ่อคนเพาะเขา เขาเขาบอกมาเลยว่าเฮ้ยสวยมาก
ใช่ เออ สวย
แล้วพอมาเออสวยจริง
เออ สวยจริง สวยมาก เนี่ย ตัวเนี้ย ไม่รู้นะ ผมชอบยังไงแต่ผมชอบเนี่ย ตัวนี้ อะไรวะไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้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  ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้สวยนะครับ มันมีแปะปลายอะนะข้างหน้าแบบสวยจริงๆนะฮะมีปลายอย่างอื่นด้วยเฮ้ย มี rare item rare item เหลืออยู่หนึ่งคู่พอดีฮะ
ใช่
Ram Black นะครับอ่าตัวนี้ rare ตัวนี้ rare นะหายากนะ ของ rare ราคาแรงเป็นธรรมดานะ
ใช่แล้ว
ใช่ ผมยังไม่กล้าแตะเลยนะไอตัวเนี้ยนะแต่ของ
ครับ
rare ตัวนี้สวยจริงนะครับ Ram Black ของหายากของหายากอันนี้ เอ๊ะอันนี้มัน Manacapuru ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วหนึ่งคู่คู่เมียพอดี
เออผู้เมียพอดีใช่นะครับ ราคาคุยกับพี่จาเอง
ตัวเออเอออย่างนั้นก็ได้
อ่า อ่าตัวตัวยังไง
ตัวหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
อ่า
อ่า
อ่าราคาเปิดมาแล้วนะ
ใช่
ตัวหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
ครับ
นะครับ สวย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 
ขายไปแล้ว
ขายแล้วด้วย
ขายไปแล้ว
อ่ะ bye bye นะครับโซเอา bye bye นะไหน มีอะไรมีมีอะไรน่าดูอีกพี่จัก
อืม
ไอ้นี่ดีกว่าเนี่ย short body
ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเออพีสเตลล่า
Pristella short body นะครับ โอเค โอเค แต่ช่วงนี้ถือว่า
ปลาน้อย
จริง มันก็ไม่น้อยหรอก เพราะว่าเอาจริงๆสองสามเดือนที่แล้วนี่พี่จะเอาปลาเข้ามาเยอะมากเลยนะแต่ช่วงนี้
อ๋อมันเยอะเกินไปใช่ไหม
เออ มันมันก็เลยบอกว่า
เออ
แต่มันก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับเดี๋ยววันที่สามเนี่ยส่งไปดูไบ
ใช่ อ่า
ส่งไปดูไบก็จะน้อยลงกว่านี้อีกก็
น้อยลงกว่านี้อีกใช่ครับ
หวังว่าจะเอ่อเอ่อฟาร์มปลาทั้งหลายเขาจะเอาปลามาส่งอะนะ
อ่าครับ
ครับ
อ่า อืม อันนี้แรมโบลิเวีย ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
อ่า อันนี้แรมโบลิเวีย
อ่าพอมันได้ไซส์แล้วไงตอนแรกเราเห็นที่ว่ามันอยู่ตู้รวมอ่ะ
อ่า ใช่
มันก็จะแบบเฮ้ยเมื่อไหร่กูจะมีสีเนี่ย
นะครับ โอเค อ่า อันนี้ smoke ตัวเล็ก ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ smoke ตัวเล็กนะครับแรมโบลิเวียด้วยอ่ะไอตัวนี้เนี่ย ไอตัวนี้นี่ ไอตู้นี้นี่มีประวัตินะครับ ตู้นี้เนี่ย มีปลานักเลงอยู่ตัวหนึ่งนะ ผมชอบมากเลย แต่เอาไปที่บ้านผม ติ๋มเฉย ไปเจอนักเลงกว่านะครับ เป็นพาไลบ้า
อะไรบ้าง
ใช่ไหม
อะไรบ้าง
เป็นพาไลบ้า ซึ่งปกติอะตามลักษณะแล้วพาไลบ้าเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนตัวเนี้ย แต่ไอตัวที่ผมเอาไปอะมันจะขาวๆเกลี้ยงๆเหมือนตัวนี้เลย
อืม
เนี่ยซึ่งสวยนะ ผมชอบ ผมชอบมากเลย ซึ่งไอตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยเกลี้ยงแต่คือตัวที่ผมที่ผมเอาไปนี่มันค่อนข้างเกลี้ยงเลยนะ ตัวนี้อาจจะมีดำนิดหน่อย สวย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 ครับ นี่ดีกว่า ทุกช่องมาร้านพี่จักรก็จะพูดเรื่องนี้ ซึ่งผมก็คงต้องพูดเรื่องนั้นแหละ
อะไร
ความแตกต่างระหว่างเสือสุมาตราทรงธรรมดากับทรงสั้นและ long fin ครับ
อ๋อโอเคคือเมื่อก่อนเนี่ยเสือสุมาตรามันไม่มันเลี้ยงเลี้ยงเอางี้เลี้ยงกับเทวดายังไม่ได้เลย
อ่า
เทวดาไม่ได้กัดมันนะมันไล่แค่หางเทวดาใหญ่ๆอ่ะจนสุดท้ายน้องก็ตุยเลย
ใช่
อ่ะจนวันหนึ่งเนี่ยมันก็มีคนมาเพาะไอ้ตัวสั้นซึ่งในยุคแรกเนี่ยสุมาตราสั้นอ่ะตัวหนึ่งมีหนึ่งมีแบงค์ม่วงอ่ะ
อ่า อ่า
อ่าเป็นสั้นหางสั้นเฉยๆนะ
อ่า
อ่ะทีนี้พอเป็นตัวสั้นเสร็จปุ๊บมันก็เริ่มเลี้ยงกับปลาอื่นได้มากขึ้น
อ่า
อ่าอย่างเช่นในกรณีนี้ก็คืออยู่กับเจ้าแรม
อ่า
อ่าอ้วนๆเหมือนกัน
อ่า
อยู่กับเทวดาก็ได้
ซึ่ง ซึ่งจะสังเกตว่าเทวดาตัวนิดเดียว
อืม
เนี่ย เทวดาตัวนิดเดียว มันไม่ทำอะไรเลยนะ
ใช่แต่ถ้าเป็นทรงมาตรฐานเนี่ยราราคามันก็ย่อมเยาวจริงแหละแต่มันมันทำไม่รอดหรอก
ใช่ อ่า เข้าใจ
<laughs> ไม่รอดหรอก
นะครับ นะครับ ก็
เออ
หลังจากที่ผมกลับมาเลี้ยงปลาใหม่ๆเนี่ย เมื่อประมาณสอง น่าจะประมาณสองปีที่แล้วมั้งนะครับ ก็มีนะ ตอนนั้นไม่คิดอะไร ก็เลยซื้อมาหนึ่งฝูง
อืม
หนึ่งฝูงบินนะครับ ตอนนี้อยู่กับอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็นั่นแหละครับนะ แล้วพอมันเป็นตัวธรรมดา มันยิ่งอยู่รวมกันเป็นแก๊งเนี่ย
อ่า
แม่งยิ่งนักเลงเนาะ
มันธรรมชาติมันล่าเป็นฝูง
ใช่ เออมันยิ่งอยู่เป็นแก๊งเนี่ย
อ่า
มันยิ่ง มันยิ่งนักเลงนะครับ ก็อันเนี้ยก็ถ้ามันเป็นลักษณะทรงสั้นหรือว่า long fin เนี่ยนะ อยู่ด้วยกันได้สบาย
ถ้าเป็นสั้นแล้วหางยาวเนี่ยก็คืออันนี้ก็จะใจดีที่สุดแล้ว
อ่า อ่า ถ้าสั้นและหางยาวเนี่ย
นี่
อันนี้นะครับ
สั้นหางยาวใจดีสุดแล้ว
นะครับ อันนี้ก็ถ้าสมมุติว่ามี มีเทว เทวดาไอ้นี่ก็มี เอ่อ ทะเลาะกันเองนิดหน่อยนะ มีเบาะแว้งกันเองนิดหน่อย เฮ้ย มีไอ้นี่ด้วย มีเรนโบว์สั้นด้วย
อ๋อมันมันสั้นสั้นไม่มาก
อ่า สั้นไม่เยอะนะครับ แต่ก็สวยดีนะ อ่า โอ้ย แอบมีซุกไว้ตัวหนึ่ง half black ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวนี้มีเจ้าของยังครับพี่จ๋า
เออยังครับยัง
อ่า โอเคมี
ตอนนี้ยังแต่ว่าพูดกันตรงๆเลย
ตัวนี้ไม่ค่อยสวย
เออ ใช่
เพราะว่า
ลักษณะ half มันมีน้อยเกินไป
มันมีน้อยใช่ เออ
ลักษณะ half มันควรจะมากกว่านี้
แต่ถ้าไม่พูดถึงสีเนี่ย body เขาก็สวยนะ ตัวเนี้ย
อ่าใช่
เออ ถ้าไม่พูดถึงสี body มันก็สวยนะ อ่า โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ มีแรม original แรมเจ็ดสี
แรม seven color
อ่า แรม seven color นะฮะ
<laughs> ใครอย่าไปพิมพ์ตามนะไม่ได้นะไม่เจอนะ
ไม่ไม่เจอนะ ไม่เจอนะ นะครับ
อืม
นะ มีเป็น original แรมนะครับ เพราะว่าแรมปัจจุบันนี่ส่วนใหญ่จะทำมาเป็น short body ซะส่วนใหญ่แล้วเนาะพี่จักร
<laughs> เออใช่
เออ ส่วนใหญ่ ไอ้นี่ก็คือว่าตัวเต็ม ตัวเต็มมันนะครับ
ใช่
นะ ผู้เมียเห็นชัดเจนนะครับ ตัวนี้ว่าตัวไหนผู้ตัวไหนเมีย นะฮะ อ่าโอเคนะครับ ถ้าสมมุติว่าจะ ติดต่อนะครับ หรือว่าจะมาร้านพี่จะ ร้านพี่จะอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ตรงข้ามกับประตูสองของ เจ เจ Mall ครับหรือว่าเอ่อพิร้านพิซซ่า
ประตู อ่าโอเค
หาร้านพิซซ่าที่ เจ เจ Mall ให้เจอร้านผมอยู่ตรงข้าม
อ่าโอเคนะครับ
เนี่ยขายออกไปก็เห็นแล้ว
อ่าโอเค นี่คือร้าน
ครับ
พิซซ่านะครับ ก็คือประตูสองของ
อ่า
เจ เจ Mall ซึ่งประตูนี้มีของดีมาก
ใช่
ผมบอกเลย นะครับ
<laughs> เดี๋ยวว่าไม่ใช่ปลาแล้ว
แน่นอนนะครับ นะทำไมผมชอบมานั่งร้านนี้นะครับ เราก็จะรู้กันดีนะครับ ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่บอกว่าเป็นพื้นที่มงคล อ่าเป็นพื้นที่มงคล
อืมใช่
นั่งแล้วสบายตานะฮะนั่งแล้วสบายใจนะครับ
อืม ใช่
ก็ถ้าใครอยากจะมาดูร้านพี่จ๋านะครับ ก็ออกจากประตูสองมาเจอเลย
ครับ
นะครับ อ่ะถ่ายเบอร์ไว้หน่อย
อ่าอ่าเบอร์โทรด้านล่าง
นะครับ อ่ะถ้างั้นวันนี้ก็ถึงเวลาสมควรนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่จ๋ามากครับ
ครับสวัสดีครับบอมสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ